เจเด วันนี้เราจะมากินไอศกรีมกันอีกแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านเดิมอีกแล้วนะครับ ก็คือคุณลุงเนี่ยมาขายที่หน้าบ้านเนี่ยหลายครั้งแล้วนะเจเดมไอศกรีม มีใครเคยกินแบบนี้หรือเปล่านะ อ่ะรอบนี้นะเราจะมากินนี่ นี่ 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 ไอ้ยะไอ้ยะ สองสี่หกอัน โอ้โห กินมันหกแท่งหกรสเลยนะ ขอคุณลุงซื้อมาแบบไม่ซ้ำรสกันนะ มีหกรสก็จัดมาหกรส เดี๋ยวเรามาแกะทุกอันเลยทีเดียว เมอันแรกนะ ไส้ถั่วดำ เดี๋ยวเราแกะก่อนเลย เฮ้ย นี่จ้า น่ากินไหม มา อันที่สองแกะเลยนะ ส้มสละนะเพื่อนๆ เฮ้ยอะเฮ้ย มีสองสี กระเบื้องกาแฟ เฮ้ยอันนี้มันต้องเป็นแบบที่เคยกิน ใช่จริงๆด้วย ที่มันเคลือบเอาไว้อะเป็นเหมือนกระเบื้องอะทุกคน แล้วพอกัดอะเห็นปะมันก็จะมีไส้ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากิน มีโอเลี้ยงกาแฟด้วย เฮ้ย เป็นเหมือนโคลาเลยเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันคือโอเลี้ยง กระเบื้องชมพู กรอบกระเบื้องชมพู เฮ้ย ไปคิดถึงอะไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วอะนี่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 คือข้าวโพดนะเพื่อนๆ มันเหมือนเป็นรวมมิตรเลยเนี่ย น่าจะรวมมิตรใช่ไหม นี่คืออันที่เราแกะไว้แล้วดูสิเพื่อนๆ ไอศกรีมแซนด์วิชวานิลานะ นี่เขาจะเป็นห่อแบบนี้ แถวบ้านใครยังมีมาขายอีกหรือเปล่าไอรสไอติมแบบเนี้ย ดูเลยดูเลย นี่ เอ้ย ดูดีดูดีดูดี ผมว่ามันหายากแล้วนะ อันนี้เป็นไอศกรีมแซนด์วิชนะรสช็อกโกแลต มันเป็นไอศครีมแซนด์วิชนะเพื่อนๆ นี่ เอ้ย เห็นป่ะว่ามันไม่เหมือนกันนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันแรกนะ ผมจะกินอันนี้ก่อนเลยนะข้าวโพด ผมกลัวมันละลายก่อนเพื่อนนะ เอาแหละ ชิมเลยนะ อืมข้าวโพดข้าวโพดจริงๆข้าวโพดอยู่ข้างในกลับมาเป็นข้าวโพดเลยแล้วถ้าสีเขียวมันคืออะไรอะ แข็งๆอ่ะ อันนี้บอกแต่ข้าวโพดนะ แต่ไม่ไม่รู้ว่าไอ้สีชมพู กับสีเขียวเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีชมพูกับเขียวด้วย มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นรสช่องข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด อืมอันต่อมานี่เลย เป็นโอเลี้ยงกาแฟนะเพื่อนๆอันเนี้ยเหมือนโคลาไหม อืมโอเลี้ยง มีใครเคยกินโอเลี้ยงกับรสที่เหมือนแบบเขาชงแบบชากาแฟที่เป็นรสอย่างนั้นปะเหมือนแบบนั้นเลยอะเหมือนชงจากอย่างนั้นแล้วก็เอามาแช่เป็นไอติมเลย อืมนี่เลยถั่วดำกันบ้าง อ่ะกัดเนื้อแข็งนะ อืม อืมอันนี้ถั่วดำเลย อืมถั่วมาเน้นๆ ขอลองชิมตัวเนื้อไอติมมั่ง มาดูส้มสละเลย นี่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 ส้มสละจ้ะทุกคนอะไรนะ อืม โอ้เหมือนสละส้มอ่ะ อืมนึกว่าน้ำส้มดีโดมันคล้ายๆกันอะ ชิมสองอันพอสองสี กินสองสีแล้วเข้ากันกินสองสีพร้อมกันอร่อยกว่ากินทีละสีแต่ผมชอบสละนะสละอร่อยมาดูนี่ ไฮไลท์ของเราเดี๋ยวไม่ได้กินไอศกรีมแบบนี้นานแล้วนะที่แบบมันเคลือบเอาไว้นะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเนี่ยน่าจะเป็นกะทิมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆพวกช็อกป๊อปอะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามันเคลือบเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราชิมกันเลยด้วยอันนี้นะเขาบอกว่าเป็นกระเบื้องกาแฟและอันนี้เขาเขียนว่าเป็นกระเบื้องชมพู <laughs> มันก็ชมพูจริงแหละอ่ะกระเบื้องกาแฟก่อนนะเอานะทุกคนหนึ่งจับเจ้า อืม ได้ยินเสียงกัดปะ ลองฟังใหม่นะฟังนะฟังนะ อืม มันกัดดังก๊อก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 มาดูชมพูบ้างจะเริ่มละลายแล้วเนี่ย อืม จะว่ามันนมเย็นมันก็ไม่นมเย็นนะเพื่อนๆ อันนี้มันมีแต่รสชาติกะทิของเนื้อไอศกรีมอย่างเดียวนะแต่ว่ากระเบื้องอ่ะมันไม่ออกรสชาติอันนี้ออก เพื่อนๆเคยกินไอติมแบบนี้ล่าสุดเมื่อไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย ไว้ยาก่อน มันแข็งอ่ะ อืม น่าจะเย็นเกินไปนิดนึง อืม อุ้ยอร่อยดีนะหมายถึงว่ากรอบขนมปังอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะ อืมดี อืม อืมอย่างเงี้ย อืม ดูดิเดี๋ยวเราลองเปิดข้างในดูไหมว่ามันจะเป็นยังไง เอานะเปิดได้หรือเปล่าหรอกมันแข็งนะ ไอติมมัน <laughs> มันติดอ่ะ มันแข็งเกินว้าว อืม เหนียวเหนียว แต่อร่อยนะแป้งด้านนอกรสชาติมันอร่อยดีเลยไอศกรีมแซนด์วิช นี่คือเรื่องราวในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆพอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.